สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง dd จะพามาแอบดูคุณยายทำเมนูต้มแซบกันนะครับ วัตถุดิบนะครับที่เราใช้ก็จะมีผักชี มีกระดูกหมู มีหัวหอม มีข่า มีตะไคร้เนี่ยครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยครับ เขาเรียกต้มแซบนะ น้ำเป็นน้ำเปล่านะคุณยาย
เปล่าเดี๋ยวมาปรุงทีหลัง
ไม่ต้องมีรสดงรสดีอะไร
ไม่เลย
ใส่ยัง
อย่างใส่ทีหลัง
อันนี้แพ็คหนึ่งกระดูกหมู50 กว่าบาท
ต้มให้ไฟ
ต้มนานใช่ไหมคุณยาย ระหว่างที่ต้มก็จะมีฟองนิดๆใช่ไหมเราต้องคนๆหน่อย
ฟองเดี๋ยวฟองมันตักออก
ยิ่งเคี่ยวนานยิ่งดีใช่ไหมคุณยาย
จะได้เปื่อยอย่างเงี้ยนั่น
กระดูกหมู มันเสียเวลาตรงเคี่ยวใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องรสจัดๆนะชิมหน่อยเป็นไงบ้างคุณยาย ฮะ
แกชิมมันธรรมดา ธรรมดานี่ยังไม่ได้ใส่พวกพริก พวกมะนาว
ธรรมดาก็อร่อยแล้วแซ่บแล้ว
ใส่ผัดมากก็เองกินไม่ไหว มีพร้อมน้ำมะนาวผักชี
ส่วนมากเขาใส่ตอนลงใช่ไหม
เออ
หลังจากที่เราเคี่ยวไปสักพักใหญ่ๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมเครื่องปรุงข้างนอกนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับน่าทานไหมครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย